สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ กับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพ เราเริ่มต้นที่เป็นฝั่ง เดินหลังนะครับผม เดินหลังเดินหลัง ขึ้นไปครับ มานี่ ไปนี่ ลองเล่นสี่พระยาดูสิ <laughs> ลองเล่นสี่พระยาดูครับ ดูว่าคู่แข่งจะมาอีหลอบไหน มาทรงนี้ มาทรงนี้เดินให้กินเลย แล้วก็เดินหนีบขึ้นไปเตรียมต่อสองนะครับ หนีออกไหมทีนี้ สิบสี่ สิบเจ็ดจ้องไว้อยู่นะครับ สิบสี่ สิบเจ็ดนี่คือเป้าหมายเราเลย หนีไม่ออกนะครับหนียังไงก็โดนกินสอง เดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ก็โดน สามสิบ ยี่สิบห้าก็โดน สามสอง ยี่สิบแปดก็โดน โดนหมดเลย ถ้าเดินให้กินฟรีๆก็ยังโดนกินสองอยู่ โดนทุกมุมนะครับ อันนี้ก็ไปแล้วสิบสี่ สิบเจ็ดเราเฮ้ย โดนฆ่าฮอตไหมเฮ้ยแต่เราเลือกกินได้นี่หว่าลืมไป ว่าเราเลือกกินทางนี้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะฆ่าฮอตแน่ๆแหละ แต่เราเลือกกินตัวนี้ก่อน นะครับผม ยังมีอีกจังหวะหนึ่งเขายังฆ่าได้อยู่นะครับ เขาเดินยี่สิบสามเออเดินนี้ก็ได้หรือจะเดินยี่สิบสาม สิบแปดก็ได้ มานี่ทีนี้ เราล็อกเลย ล็อกเลยล็อกเลย <coughs> ไปครับ มานี่ กระดานที่สอง กองโจร เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วครับกองโจรจะต้องขึ้นแบบนี้ <laughs> เป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว ขึ้นนี่ขึ้นนี่ก่อน อ่าถ้าเข้ามานี่ก็ขึ้นไป <coughs> แต่ถ้าเขาไม่ยอมขึ้นยี่สิบหกมายี่สิบเราปิดเลยนะ อนุญาตให้ปิดเลยนะครับปิด เดินยี่สิบสี่ ยี่สิบทันทีเลย ถ้าเป็นแบบนี้เราก็เตรียมยิงสอง มานี่ โอ้คนนี้เดินเร็วดีมากนะ สุดยอดนะครับ มานี่ ขึ้นไป สี่พระยานะครับสำหรับชุดนี้ ขออนุญาตใช้สี่พระยาเดินหลัง มานี่ เพราะฉะนั้นเรา ต่อขึ้นไปก่อน ทับหน้าเราขึ้นยากแล้วนะครับ ทับหน้าเราขึ้นยากแล้ว มีแต่จะโดนกินทั้งหมดเลย อืม อืมอืมอืม เอาไงดีพี่ เอาจังไดดีเอาไปทางนี้กิน เอเข้ากินฟรีดีไหม อ๋อถ้าเข้ากินเขาก็เข้าด้วยเนาะสิบหกยี่สิบไม่ดีไม่ดี หนีก่อน <laughs> ลืมไปว่าเขาก็เข้ากินได้ ตอนแรกว่าจะเดินยี่สิบสองสิบแปดนะครับไม่ดีแน่ ไม่ดีสำหรับเราแน่เขาเดินสิบหกยี่สิบแน่ๆเลย เขาก็ต้องเข้ากินด้วย หนีมา ดักก่อน เดี๋ยวจะหลอยมาเข้าฮอตกัน เรื่องกินฟรีเอาไว้ทีหลัง ดักให้มันรัดกุมดีๆก่อน อ้าวมีการเส้นเกิดขึ้นแล้ว <coughs> มีการเส้นเกิดขึ้น อ๋อเข้าใจแผนแล้วถ้าเราไปนี่ เขาจะเดินมานี่เรากินไปนี่เขากินมานี่เรากินไปนี่เขาเขาจะกินสองควบโอ้ ไม่ธรรมดานะเนี่ยถ้าเดิน สิบเอ็ดไปเจ็ดที่โดนหักศอกแน่ครับ เราไม่ไปนะครับก็ว่าอยู่ทำไมเป็นเหลือทิ้งไว้เป็นรูวะ <laughs> เอาไม่ธรรมดานะเนี่ย แผนการไม่ธรรมดานะครับ อย่าหลงกลเด็ดขาดนะครับผม โดนหักศอกแน่ถ้าคุณเดินสิบเอ็ดไปเจ็ด มานี่มานี่ นี่แหละครับคือเวลาเราเล่นหมากฮอสเราต้อง ดูหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบกันนะครับว่า ไม่ใช่ว่าเขาเหลือเป็นรูไว้โอ้โล่งเลยไปลิ้วไม่ได้นะครับ บางทีอาจจะแฝงไว้ด้วย หลุมพรางก็ได้นะครับ อืม คู่แข่งยอมไปครับผม <coughs> มาครับ ขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดาน ปะโอเค เสร็จแล้วแล้วค่อยเดิน <coughs> มานี่ ขึ้นไป เหมือนจะเป็นห้าแต้มนะเนี่ยโอ้เหมือนจะเป็นโจรซะด้วย เหมือนจะเป็นกองโจรนะ ดูลักษณะ คล้ายๆจะเป็นกองโจร มานี่ครับ เอาละ ขึ้นต่อ สรุปเป็นรับปุ้มนะครับ เป็นห้าแต้มรับปุ้ม ขยายตัวออกเป็นสี่ขุนพล รับอีปุ้ม รับอีปุ้ม หนีไป แทรกเข้ากิน <coughs> เข้ามา ต่อดักไว้ กินเข้ามาเรียงแถว แทรกกิน หนี แทรกยาว หนี ไปเข้าฮอตครับ หลุดแล้วงานนี้ จะมาต่อสองแน่ๆเลย อ่า จะมาหั่นเรา จะมาหั่นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า แล้วก็สิบสี่ สิบแปด กะว่าจะมาหั่นเรา งั้นเราขึ้นไปนี่ก่อน อ่า จะมาหั่นเรานะครับ โครงการระยะยาว <laughs> หั่นสอง หั่นสามเรา นี่ ไม่ธรรมดานะนี่ แต่ละคนนะครับ แผนการร้ายกาจทั้งนั้นเลย อ่า ถ้าเรากินด้วยล่ะ เรากินด้วยแบบนี้ล่ะ จะดีไหม อ่า กินด้วยฝังเลยครับ หมดเลย เรียบร้อยนะครับ ฝังด้วยเลย ไป <coughs> ขึ้นนี่ ไป ขึ้นนี่ ไป มานี่ ไป เอาละครับ เป็นโจรก่อนแล้ว เป็นโจรก่อน โจรก่อน ปล่อยขึ้นมาเลย เข้ามุมไปเลย เอาละ เป็นโจรก่อนไป เป็นกองโจรเดินก่อน พบ <coughs> ห้าแต้ม เป็นเออ พบอีปุ้มเดินหลัง เราเป็นอีปุ้มเดินหลังนะครับ ขึ้นมานี่ ขึ้นนี่ มานี่ ไปนี่ ต่อไว้ <coughs> มานี่ ต่อค้ำสูงไปเลย ขึ้นไป มานี่ เตรียมตั้งต่อ อ้าวต่อโผล่ออกมา งานนี้เราก็ดักเลยสิ ไม่ยากอะไรเนาะเราดักเลยนะครับเนี่ยอันนี้เราได้เปรียบเลยนะ เรียบร้อยครับผม มาครับผม ขึ้นไป ขึ้นมานี่ สูงเลยโอ้มีแต่คนเดินย่อไว้วันนี้ มีแต่คนเดินย่อสงสัยจะเป็นกองโจร เป็นกองโจรซะแล้ว กองโจรกองโจรซะแล้ว ขึ้นไป มานี่ ไป ขึ้นมาก็ไป รูปทรงนี้แฟนๆอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะผมเดินให้ดูบ่อย เป็นรอบที่แปดสิบแปดแล้วมั้ง <laughs> ดูดูบ่อยจริงๆครับรูปนี้เห็นบ่อยนะครับเห็นเห็นจนชินตาแล้วแหละ น่าจะเป็นรอบที่แปดสิบแปดแล้วมั้ง นะครับเวลาเจอกับกองโจรเดินก่อนผมมักที่จะขึ้นรูปนี้นะครับ มานี่ ขึ้นไปนี่ อ้าวแทรกกินมา อุดไป <coughs> จมแล้วครับงานนี้จมแล้ว ก็เหลือแค่ยี่สิบสี่ สิบเก้าแต้มที่ดีนะนั่นแหละครับยี่สิบสี่ สิบเก้า แต้มที่น่าเดิน คราวนี้ เรากินนู่นก่อน เขากินมานี่ เรากินนี่ เขากินมาเราก็กินไปอีก ไม่หลายต่อเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม หนุนไปอีกกันเขากินฟรี กันเขาเข้ากินฟรีเอาละทีนี้ ลงไปเข้าฮอต มานี่ ขึ้นไป ลงมา ไปก่อนอย่าเพิ่งเข้ากินเดี๋ยวมีอันตรายแน่ มานี่ เอาละครับเขามาเขาจะพยายามมาต่อเราแหละ คิดว่านะ โยกหนีแล้ว เข้ากิน โยกหนีโยกหนีอ้าวกินหนึ่งกินด้วยกันเอาแพ้เรานะถ้ากินด้วยกัน ถ้ากินด้วยกันแพ้เรานะครับ อ่าโอเค ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ ไป เอาโจรอีกแล้วโอ้วันนี้รับกองโจรทั้งนั้นเลย คนนี้เดินทั้งโจรก่อนโจรหลังเลย อืมไปนี่ ฝืนๆนิดนึง อดทนรอก่อน อดทนรอนิดนึง มานี่ อดทนรอ ไป ขึ้นมาโอ้เข้าสูตรเป๊ะเลยครับท่านผู้ชม สูตรนี้คือสูตรเลย สูตรนี้คือสูตรเลย แทงเข้าไป นี่คือตัวอย่าง อย่างดีเลยนะครับอย่างดีเลย ที่จะใช้เล่นกับกองโจรนะครับ อืม ไปนี่ มานี่แล้ว มานี่ <coughs> เข้ากินเหรอ หนี เอาละถึงตรงนี้ เรา จะยิงสองเลยอย่างนี้ไม่ได้ สมมติว่าเรายิงสองตุ๊บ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 ไปตรงนี้ปุ๊บ อีตัวนี้จะว่างตัวนี้จะแย่สองเราได้ เราจะต้องสกัดตัวนี้ออกก่อนเพื่อไม่ให้เขาตีกลับได้นะครับ อ่าแล้วเสร็จแล้วค่อยแย่สอง อ่าเห็นไหมครับนี่คือสมมุติอ่านหมากตัวนี้นะ ผมจำรูปนี้ได้ขึ้นใจนะครับเห็นไหมถ้าเราไม่สกัดออกเจ็ดจะมาสิบทันทีเลยเพราะมันจะโล่งนะครับ รูปนี้นะครับ เพราะมันจะโล่งเลย เป็นแนวทางการเล่นได้อย่างดีเลยนะครับหากใครไปเจอ กองโจรหลังรูปนี้ก็ เอาไปใช้ได้ครับเข้ากินไปเลย เอาไปใช้ได้ อุดไม่ได้นะถ้าเดินสิบเอ็ด สิบหกโดนแย่สองทันทีอันนี้ก็ตามมากินก่อน มานี่ก็ตามมากินไปเรื่อยๆเรียบร้อยครับรูปนี้ชนะ ก็เดินได้แค่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่หรือสิบเก้า ยี่สิบสามแค่นั้น โอเคนะครับผม ตัวนี้ก็ทำไงดี ไปนี่ บังคับเข้าฮอตได้ตาเดียวนะครับปล่อยเขาเข้าหมายเลขสามสิบสองเลย เข้าแล้วก็ปล่อยให้กินซะจบข่าว อ่าโอเคครับ รูปนี้เรียบร้อย